เจออูฐครับอูฐอูฐ โอ้เรามาซื้ออาหาร อาหารอูฐ นี่เราได้อาหารมาแล้วครับมีอะไรเนี่ยกล้วย กับแครอท เอาไม้เสียบนี่นี่อาร์ตี้มาเสียบตรงนี้ครับ เสียบแครอทก่อน อืมระวังระวังระวังทิ่มหน้ากันเอาเสียบแครอท นี่นี่พี่ดีพี่ดีโอ้เขาไม่อยากกินแครอทแล้วเขาเบื่อแครอทแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงให้แล้วเอออาร์ตี้เอาแครอทให้อีกอันนึงครับไป ดูดิเอาระวังระวังอาร์ตี้ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากลูก อ้ำมาเอากล้วยกล้วยกล้วยอาร์ตี้เอากล้วยมั่งกล้วยกล้วย เออเนี่ยพี่ดีพี่ดีพี่ดีเอากล้วยให้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดีเขาเคี้ยวอยู่ลูก จับไม้แน่นๆนะ นี่ โอ้เขาเอาแครอทแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตี้รอก่อน นี่นี่นี่อาร์ตี้มาทางนี้แล้ว นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอาเลยเอาเลย อืมเอาเลยเอาเลยเอาดิดิดิเอาดิให้ดิ อืมเย้ อูฐ อูฐอูฐอูฐจะหมดแล้วเหลือแครอทอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ระวังทิ่มมือนะครับ อ่า โอ้เขากินกล้วยของอาร์ตี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อครับตอนนี้แครอทเราใกล้จะหมดแล้ว เสียบไม้เสียบไม้ เสียบเลยเอาไม้เสียบ ครับอ่าพี่ดีอันสุดท้ายเสียบไม้ โอเคได้ไหมระวังมือนะลูกระวังมืออ่าเอา เก่งมากเอาไม้ใส่ได้เลย อ่าพี่ดีอันสุดท้ายแล้ว โอเคเอาไม้มาคืนครับอ่าเดี๋ยวไปล้างมือกันเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ